สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วีดีโอการสอนภาษาอังกฤษเรื่อง การใช้ this that these และก็ those นะครับ ซึ่งทั้ง 4 คำนี้นะครับเป็นสรรพนามที่เราเรียกว่า demonstrative pronoun เป็นคำศัพท์ที่ใช้แทนสรรพนามเพื่อบ่งชี้ว่าเป็นสิ่งไหน อันไหน หรือคนไหนนะครับ ซึ่งคำนามในกลุ่มนี้มีหลายตัวนะครับ แต่วันนี้นะครับคุณครูใจก็จะสอนนักเรียนใช้เพียง 4 ตัวเท่านั้นก็คือ this that these และก็ those นะครับ เดี๋ยวจะใช้อย่างไรนั้นนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าจะใช้กันอย่างไรครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าการใช้ this that these และก็ those นำไปใช้ได้อย่างไรนะครับสำหรับคำว่า this นะครับ แปลว่านี่ บ่งบอกหรือบ่งชี้ให้เรารู้ว่าสิ่งของสิ่งนั้นอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ แล้วก็มีเพียงชิ้นเดียวนะครับ ตัวเดียว อันเดียว เราเรียกว่าบ่งบอกคำนามที่เป็นเอกพจน์นะครับ มีแค่หนึ่งเท่านั้น เราใช้กับ verb to be ที่เรียกว่า is นะครับ เราจึงพูดได้ว่า this is นะครับ แปลว่านี่คือนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น that แปลว่านั่น ใช้บ่งบอกหรือบ่งชี้ถึงสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรานะครับ มีเพียงอันเดียวสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราไม่สามารถเอื้อมถึงได้ มีเพียงอันเดียวนะครับ เราเรียกว่าเอกพจน์นะครับ เราก็ใช้กับ verb to be is เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ว่า that is แปลว่านั่นคือ ต่อไปนะครับ การใช้ these แปลว่าเหล่านี้ ใช้บ่งบอกหรือบ่งชี้ถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่มีจำนวนหลายชิ้น หลายอัน หลายตัว เราเรียกว่าพหูพจน์ ดังนั้น verb to be ที่มาใช้กับ these ก็คือ these are verb to be are นั่นเอง เราได้พูดว่า these are นะครับ แปลว่า เหล่านี้คือ ต่อไปนะครับคำว่า those นะครับ แปลว่าเหล่านั้น บ่งชี้หรือบ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งของสิ่งนั้นหลายชิ้นอยู่ไกลตัวเรานะครับ อยู่ไกลตัวเรา เราสามารถระบุได้ว่าคำนามสิ่งนั้นเป็นคำนามพหูพจน์มีหลายอันนะครับ เราเลยใช้กับ verb to be ที่มีชื่อว่า are เลยพูดได้ว่า those are แปลว่าเหล่านั้นคือนะครับ เดี๋ยวไงเราไปดูรูปภาพที่แสดงให้นักเรียนเห็นถึงการใช้ตัว pronoun เหล่านี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูภาพตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ demonstrative pronoun นะครับ ที่บ่งชี้ถึงคำนามว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ This is a dog แปลว่าสุนัขตัวนี้อยู่ใกล้หนึ่งตัวนะครับ เราใช้ว่า this is a dog นะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกับตัวต่อไปนะครับ That is a dog สุนัขตัวนี้อยู่ไกลนะครับ ตัวแรกอยู่ใกล้เรานะครับ เราสามารถเอื้อมถึงได้ 1 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 อยู่ไกลจากมือนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงได้นะครับ 1 ตัวเหมือนกันนะครับ เราใช้คำว่า to be is นะครับ This is the dog สุนัขหนึ่งตัวอยู่ใกล้ That is the dog สุนัขหนึ่งตัวอยู่ไกลนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ These are dogs. These are dogs. เหล่านี้คือสุนัขนะครับ แสดงว่าสุนัขหลายตัวอยู่ใกล้เรานะครับ เราสามารถที่จะสัมผัสได้หรือแตะต้องได้นะครับ เราใช้คำว่า to be are these are dog นะครับ เพราะ verb to be are ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์มีมากกว่าหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ Those are dog. Those are dog หมายถึงสุนัขหลายตัวอยู่ไกลนะครับ หรือว่าสุนัขเหล่านั้นหลายตัวอยู่ไกลนะครับ Those are dogs นะครับทำให้นักเรียนเห็นความแตกต่างนะครับว่าการใช้ demonstrative pronoun แต่ละตัวนี้นะครับ มีความสำคัญนะครับ แล้วก็ความแตกต่างกันนะครับ
Yeah.